นี่พอก่อน
มากกว่ารักผัวของตัวเอง ใจยังไม่รักผัว ตายไปตกนรกแน่ ในเมื่อมึงไม่รักกูแล้วก็ ไอ้มัน
พระเจ้าค่ะ
ดึง โอ๊ย โอ๊ย
อืม
ไอ้มัน โอ๊ย อ่ะ โอ๊ย ไอ้มัน
อะไร
ย้อน
นะ
กูบอกให้หย่อนยังไงแล้ว
อ้าวสิงเพชรเหรอเนี่ย สิงเพชรเองเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย ไป
สิงเพชร
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อช่วยกระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ
<laughs> ไอ้หนุ่มน้อย
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉันถูกลอบทำร้ายพะยะค่ะ
นี่มึงเรียกใครว่าพ่อวะ
ปล่อย
เจ้านี่ช่างประมาณตนเกินตัวไปซะแล้ว ความที่จริงแล้ว กูไม่ใช่พ่อของมึง
เสด็จพ่อ
สัญชาติเยี่ยงมึง มันก็เป็นได้แค่ไพร่เท่านั้นแหละวะ
ไม่ เสด็จพ่อพูดอะไรพะยะค่ะ กระหม่อมฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย
มึงอยากจะรู้ใช่ไหมว่าพ่อของมึงคือใคร พ่อของมึง ก็คือไอ้ขุนพลพาภูมินั่นแหละ
ไม่จริง เสด็จพ่อพูดกับกระหม่อมฉันไงพะยะค่ะ เสด็จพ่อ
มึงสองคน ก็ไม่ต่างอะไรกับโคกระบือ ที่กูสนตะพายใช้งานมึง แต่บัดเดี๋ยวนี้ มึงสิ้นไร้ซึ่งประโยชน์ กูไม่จำเป็นต้องใช้งานมึงอีกต่อไป แต่คนเยี่ยงมึง หากกูปล่อยไว้สืบไป ก็เหมือนกับสรพิษร้ายที่คอยอยู่ใต้บัลลังก์ของกู ทหาร
เสด็จพ่อ
จงรับด้วยราชโองการจากกูแสงไตรภพ
เสด็จพ่อช่วยกระหม่อมฉันด้วย
กูขอถอดฐานันดรศักดิ์ พร้อมทั้งเนรเทศไอ้สิงเพชรให้ออกจากแผ่นดินของกูไป
ไม่ ไม่
ข้าวไม่กิน
ไม่
แผ่นดินไม่อยู่
เสด็จพ่อ
มาดแม้นว่าอาอีผู้ใดให้การช่วยเหลือ กูจะตัดหัวมัน เจ็ดชั่วโคตร
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อไม่อยากค่ะ เสด็จพ่อ ไม่
สิงเพชรเอง
ไอ้บ้าน
อะไร
ปล่อยกู
ฮะ
กูบอกให้ปล่อยไง
จะให้ปล่อยเหรอ
หย่อนเชือกเดี๋ยวนี้
ไม่ยอมหรอกเนี่ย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 อย่างเงี้ยเสร็จไหมเนี่ยเงี้ยเสร็จไหมครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เสร็จไหมอย่างเงี้ยเสร็จไหม เออโธ่ถามหน่อยเถอะ
ไอ้มือ มึงไม่ช่วยกู
เสร็จอยู่แล้ว
กูเตะมึงนะ
ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มึงเข้ามาสิ
ดูอีอีตากล้องแกดูดิแกดูดิโอ้โหขนาดโดนแขวนคอ จะเตะให้ได้เลย
โอ๊ย
นี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยเสร็จไหมเนี่ย
โอ๊ย
ไม่เคยเรียกพี่สักคำ ตบบ้างเตะบ้างโดนทุกอย่าง วันเนี้ยเสร็จเสร็จแน่ๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จไหมเสร็จไหม
พี่หมื่น
เสร็จไหม
พี่หมื่นจ๋า ช่วยน้องสิงห์ด้วยโอ๊ย
เอา
น้องสิงห์เจ็บเหลือเกิน โอ๊ย
เอาล่ะ ตลกใจอ่อน เรียกพี่เหรอ
จ้าพี่หมื่น
ได้อย่าช่วย
โอ๊ย
มาเรียกอย่างนี้นะ ช่วยไปตั้งนานแล้ว เออ เราเป็นคนดีก็เป็นได้นี่ฮะสิงเพชร ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรก
ขอบใจพี่หมื่นมากนะ
เออไม่เป็นไรจ้ะอ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสร็จเสร็จแน่อย่างนี้เสร็จแน่เสร็จแน่แน่เออช่วยด้วยเสร็จแน่
ไม่ช่วยไม่ช่วยงั้นเหรอ พี่หมื่น ฟังฉันก่อน เอาเป็นว่าฉันจะปล่อย แต่ว่าที่พ่อแสงไตรภพได้พูดมา ว่าพระองค์ ไม่ใช่พ่อของฉันสิงห์เพชร มันหมายความว่ายังไงกันพี่ใครเป็นพ่อฉันกันแน่
พี่ก็คันปาก อยากจะบอกมาตั้งนานแล้วล่ะ เมื่อศึกครั้งก่อนน่ะ ขุนพลผาภูมิ มีลูกติดออกไปทำศึก ขุนพลผาภูมิพ่ายแพ้ เอาลูกของตัวเอง ยัดไว้ในโพรงไม้พี่ไปเห็นเข้าไปเก็บเด็กคนนั้นมาเลี้ยง เด็กคนนั้น ก็คือเจ้าสิงห์เพชร และพ่อที่แท้จริงของเจ้าก็คือขุนพลผาภูมิยังไงกันเล่า
พ่อ พ่อ
ที่พี่พูดอยู่น่ะ โพงไม้โพงไม้ความหมายก็คือเจ้าน่ะอยู่ในโพงไม้
องค์ราชบุตร สิงห์เพชร ได้รู้เหตุ ความจริง เราทำกับพ่อทุกสิ่ง ด้วยความยิ่ง ให โส เราทำกับพ่อหยาบหยาบ ไม่นึกถึงบาป เวรกรรม เคยด่าพ่อ เป็นร้อยคำ เหมือน เราทำ งง เคยทำกับพ่อ แสนแย่ คิดแล้วคงแก้ ไม่ทัน คง ตกนรก โลกัน คงไม่มีวันได้พบ ลูกใจบาป อัปรี ที่ทรพี ร่มพอง พ่อ
คิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ จะบอกตั้งนานแล้ว
พี่หมื่น ผลสุดท้าย คนอย่างฉันสิงเพชร ก็ต้องมาสิ้นได้ไม้ตรอกจนได้ ฉันกราบขอโทษพี่ด้วย ที่ผ่านมา ฉันตบ ฉันตีพี่มาตลอดเลย คนอย่างฉัน มีแต่จะพาคนอย่างพี่ไปลำบากป้าป้า พี่ปล่อยฉันสิงเพชร ไปตามยถากรรมเถอะ เราแยกทางกันเถอะนะพี่
เดี๋ยวสิงเพชร สิงเพชร พี่
พี่หมื่น
เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมา เจ้าตบพี่บ้างเตะพี่บ้าง พี่ไม่เคยโกรธ ยังไง พี่หมื่นคนนี้ ก็จะไปกับสิงเพชร ต่อให้ต้องไปขอทานเขากินพี่ก็จะไปด้วย
พี่ จะดีเหรอพี่
อย่าทิ้งกันนะ
พี่
ไปไป
ฉันขอบใจพี่มาก
ไป
ไป เฮ้ย ไอ้ภูผา มึงอะ ไม่ต้องตายด้วยมือของลูกมึงหรอก ตายด้วยฝีมือของกูเถอะ ตายเถอะมึง
ทุกคน
โอ๊ยทุกคน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย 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 โอ้โหใครวะเนี่ย โอ๊ยรอด้วย โอ้โหเล่นตะคานเป็นหมาเลย
เพื่อน ไม่รู้ว่าไอ้หนุ่มลุงไพรเนี่ยจะไปกอบกู้เอกราชกลับคืนเราได้หรือเปล่า
ใจเย็นก่อนแสงนภา เจ้าหนุ่มลุงไพน่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นคนมีฝีไม้ลายมือดี อาจจะไม่ เป็นอย่างที่เพื่อนคิดก็ได้ใจเย็นเอาไว้
เราน่ะก็คิดหวังไว้เช่นนั้นเหมือนกัน
โอ๊ย
ไปพี่
โอ๊ย
ไอ้แผลไอ้แพง
เออไอ้แผลได้แพง
ขอเดชะพระเจ้าพระองค์
เป็นไงบ้างการศึกครั้งนี้เป็นยังไง
เออตอนนี้เนี่ยแม่ทัพลุงไพได้ละทิ้งกองค่ายมีใจเขาในสิ่งเพชรแห่งผมนครพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ไอ้ลุงไพ
กองค่ายถูกไฟเผาไหม้ทหารล้มตายเหลือกระหม่อมฉันแค่สองคนพระเจ้าค่ะพระองค์
แล้วไอ้สมพรน่ะ
เป็นความจริงกันหนึ่ง
ไอ้สมพรในหัวขาดเลยพระเจ้าค่ะ
น้องพี่อย่าตายน้องพี่
เก้าของฉันยังอยู่พระเจ้าค่ะเจ้าของท่าน
สมพร ไอ้สมพร แม่ทัพลุงไพ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ละทิ้งกองค่ายไปเป็นความจริงนั่นเหรอ
เออ คือ เออคือพระองค์
กูถามผมไปความจริงอย่างนั้นหรือเปล่า
ฟังกำหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ แม่ทัพรุ่งไพร ออกจากกองค่ายไปจริง แต่ด้วยเหตุผลใดก็หม่อมฉันไม่รู้พระองค์ท่านควรแต่ต้องให้ดีก่อนนะพระเจ้าค่ะ
พง
อาจจะมีเหตุผลก็ได้
มันเข้าข้างกันนะพระเจ้าค่ะโอ้ย
เอางี้ มึงทั้งสองคนน่ะได้รับบาดเจ็บ ไปหาแพทย์หลวงรักษาก่อนไป
ตุลาพระเจ้าค่ะ
เชื่อกำหม่อมฉันเถอะพระเจ้าค่ะ
ไอ้สมพร ไอ้ลุงไพนี่มันทำความผิด
ไอ้ลุงไพร
ฟังคำกูให้ดีนะ ต่อไปนี้ กูจะสั่งให้ทหารทุกคน ตามล่าตัวไอ้ลุงไพ ทหารคนใดเจอตัวมันแล้วแล้วก็
พระองค์
ตัดหัวมันได้ทันที
พระองค์
ขอเดชะ เกล้าหม่อมฉัน
ไอ้ไพร
อยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ไอ้ลุงไพ
ไอ้ไพร
ไอ้คนขายชาติ
กลับมาทำไมเพื่อน
ไอ้สมพรจับตัวไอ้ลุงไพไปตัดหัว
พระองค์ท่าน
ช้าก่อนเพคะ
พี่ดาเพนพัก
เจ้าพี่
สันภา
เพื่อน
นี่
เป็นพัก พี่มีนึกว่าชาตินี้น่ะเราจะได้เจอกันอีก
ผมฉันดีใจเหลือเกิน ที่เจ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่
เป็นพัก พี่ก็ดีใจเหมือนกัน เออ
เจ้าพี่รู้ไหม ที่หม่อมฉันรอดตายมาได้ ก็เพราะว่าพ่อหนุ่มรุ่งไพร เป็นคนช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันจากศัตรูเพคะ
ไอ้ลุงไผ่ เพื่อน
แสนภา เราจะละเว้นการประหารชีวิต เจ้าลุงไผ่คนนี้ ให้กับเพื่อนก็ได้
ขอบใจมาก
จริงเหรือเพคะ
เออ ไอ้ลุงไผ่ เมียก็บอกว่ามึงเป็นคนช่วยเหลือไว้ กูอยากจะรู้นะ มึงเข้าไปในกองค่ายของ มึงรอดมาได้ยังไงวะ
ขอเดชะ คือว่ามีท่านลุงคนหนึ่ง ได้ปล่อยตัวเก้าหม่อมชั้นออกมาพระเจ้าค่ะ
มีคนคนหนึ่ง ปล่อยตัวมึง
พระเจ้าค่ะพระองค์
มึงพอจะรู้ไหมวะ ว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันมีชื่อว่าอะไร
นามของเขา คือขุนพลผาภูมิพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
คุณพลผาภูมิ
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 จริงเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
ปล่อยตัวเก้าหม่อมชั้นออกมา
ผาภูมิก็ยังไม่ตายนะสิ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
คุณพลผาภูมิยังมีชีวิตอยู่
กระหม่อมชั้นผาภูมิ ยังมีชีวิตอยู่พระเจ้าค่ะ
ท่านลุง
เนี่ยคนนี้ปล่อยมาเนี่ย
ท่านลุง
โอ้ก็ไปอยู่ในกองค่ายวันรุ่งขึ้นโดนประหารชีวิตแล้วเนี่ยช่วยมาเลยอ่ะ
ภูมิ
ท่านลุง
ลุงคนเนี้ย
เราดีใจจริงๆเลย คุณพลผาภูมิยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็หมายความว่า ลูกของเราก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
แล้วลูกของเราอยู่ที่ไหนล่ะ
ในเวลานี้เชื้อพระวงศ์ของพระแม่เจ้า ได้หมดเคราะห์หมดโศกสักที เด็กผู้หญิง ที่นั่งข้างๆหม่อมฉัน เขาคือพระราชธิดา ส่วนเจ้าหนุ่มที่ชื่อว่ารุ่งไพ
ลูกพ่อ
มีปานแดงกลางฝ่ามือซ้าย นั่นก็คือพระโอรส เป็นสายเลือดของพระองค์ทั้งสองพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่
ลูกพ่อ
ไอ้ลูกไอ้ลูกเจ้า
ไอ้ลูกลูกพ่อ
แม่คุณของแม่
ลุงไพ
อ๋อได้ผัวเจ้าด้วย
มีปานแดงที่มือ
แม่เป็นแม่ของฉัน
ได้ค่าสินสอดแล้วสี่ร้อยไม่ต้องผ่อนด้วย
ใจเหลือเกินลูก ลุงไพร เจ้าคือลูกของแม่
นี่ก็ลูก นี่ก็ลูก อ้าว แล้วนี่ลูกใครอ่ะ
อ๋อลูกสะใภ้เพคะ
ลูกสะใภ้
เพคะไม่ได้
อ้าวและมึงอะลูกใคร
เออกระผมฉันลูกลูกตะป๊อกพะยะค่ะ
ลูกพ่อ เพื่อน อยู่กันครบเลยครอบครัวเรา
แสนภา แม้ เราน่ะดีใจกับเพื่อนจริงๆเลย จากกันไปตั้งนานแสนนานแล้ว ก็ยังได้กลับมาเจอกันอีก ยืนขึ้นสลาน
จ้าแล้วลูก
ด้วยเพคะ
เจ้าพี่
ลูกพ่อไม่น่าเชื่อ กลับมาเจอกันได้
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันว่าอย่างนี้ดีไหมเพคะ เราทั้งหมดเนี่ย ช่วยกันจัดงานเฉลิมฉลองให้กับครอบครัวของเจ้าพี่แสงนภา พร้อมกับเจ้าพี่เพ็ญพักดีไหมเพคะ
เป็นความคิดที่ดี
พรพรหม
เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนฟัง ภายในสามวัน เราจะจัดงานเลี้ยงฉลองกันขึ้นสามวันสามคืน เพื่อที่จะให้เพื่อนของเราเนี่ยได้มีความสุขในการกลับมาเจอหน้าลูกหน้าเมียอีก
ขอบใจเพื่อนมากนะเราไม่ได้เพื่อนทั้งสองนะเราคงไม่มีวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่าไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อผาภูมิ เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับหม่อมฉันดวงพร ถึงคราวที่หม่อมฉันจะตอบแทนพระคุณของพ่อผาภูมิบ้าง หม่อมฉันอยากจะขอ ทูลขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ ให้พ่อผาภูมิ อยู่ที่ตำหนักหม่อมฉันดวงพร ได้อยู่อย่างสุขสบายภายในเมืองของเราได้หรือเปล่าเพคะ
ได้สิจ้าลูกแม่ตามใจลูกอยู่แล้วนะจ๊ะ
ขอบพระทัยเพคะ
เจ้าพี่เพคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราจัดงานเฉลิมฉลองเสร็จแล้วหม่อมฉันน่ะอยากจะให้หลานดวงพร ไปแจกจ่ายให้ชัยทานเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ดีกว่านะเพคะ
นั่นน่ะสิเป็นความจริงด้วย
แล้วพอแจกจ่ายชัยทานเสร็จแล้ว หม่อมฉันก็จะจัดงานอภิเษกสมรสให้กับลุงไพแล้วก็หนูน้ำผึ้งเพคะ
ไอ้ลูกไว้
ขอบใจมาก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
เป็นอะไร
ถ้าหากว่าเสร็จสิ้นพิธีงานเฉลิมฉลองทุกอย่างหมดแล้ว กล้าหม่อมฉันนะ อยากจะขอกำลังทหารของพระองค์ท่านจะได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
จะขอกำลังทหาร เจ้าคิดสิ่งใดอยู่
กล้าหม่อมฉัน จะยกทัพ ไปตัดหัวของไอ้กษัตริย์สิงห์เพชร นำเลือดของมัน มาล้างพระบาทพระบิดาให้จงได้เลยพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ สำหรับไอ้สิงห์เพชร ไอ้ราชบุตรใจชั่ว มันไม่สมควร ที่พระองค์จะต้องเอามือไปแปะมือ ถ้าไอ้ราชบุตรสิงห์เพชรจะตาย ก็ขอให้มันตายด้วยน้ำมือของฉันเองพระเจ้าค่ะ
โอ้สวรรค์ หนอสวรรค์
ทำบุญทำทาน
ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ คนสิ้นเมตตา ฟ้าขาดปราณี ชีวิตเคยมี หนีผ่าน พญายม หรือพรหมลิขิต ให้มี ชีวิต บัดซบ ทั้งพ่อต้องเสีย เมียก็ไม่พบ ต่างมาหลบ ไกลผ่าน โอ้โลกเอ๋ยโลกมนุษย์
ทำบุญทำทานครับ
ผลที่สุด ก็ไม่แน่ มีชนะ มีแพ้ ตามกระแส กรรมผ่าน เมื่อมีบุญ รุนแรง ก็ได้แสดง อำนาจ ถูกชูชมเป็นยุพราช ดู ช่างอาจ ช่างหาน ถูกแรงบาป ดับประทีป ให้มี อาชีพขอทาน
ทำบุญทำทานครับ
พี่มือ เป็นค่าข้าว เพชรหิวข้าวเหลือเกิน มือ สิงเพชร สิงเพชรหิวข้าวเหลือเกินพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว